อุ๊ยโทษทีนะมือลั่น นายไม่หลบเองช่วยไม่ได้
ทีหลังก็หัดดูหน่อยสิครับคุณ
เอ้าก็ฉันรีบนี่ฉันต้องรีบไปสัมภาษณ์งานที่บริษัทดัง คนเก็บขวดอย่างนายไม่มีวันเข้าใจหรอก มองอะไรฉันไม่ได้ตั้งใจโยนโดนนายซะหน่อย นายไม่หลบเองช่วยไม่ได้
ทีหลังก็หัดดูหน่อยสิครับคุณ อย่ามาทิ้งของเรี่ยราดตามพื้นแบบนี้
เอ้าก็ฉันรีบนี่ฉันต้องรีบไปสัมภาษณ์งานที่บริษัทดัง คนเก็บขวดอย่างนายไม่มีวันเข้าใจหรอก นี่นายเลิกบ่นฉันแล้วก็เอาเวลาไปเก็บขวดต่อเถอะ เสียเวลาจริง
นี่ค่ะฉันให้
ขอบคุณครับ
ไม่เป็นไรค่ะ นี่ คุณจะไปสัมภาษณ์งานเหมือนกันเหรอคะ รีบไปเตรียมตัวก่อนดีกว่าไหมคะคอยมาเก็บขวดก็ได้ เดี๋ยวสัมภาษณ์งานเสร็จฉันมาช่วยเก็บด้วยดีไหมคะ ขอโทษนะคะ สายแล้วต้องรีบไปแล้ว ฉันขอตัวก่อนนะคะคุณก็รีบตามมาด้วยล่ะ
สวัสดีค่ะ
ครับ คุณคงเป็นคุณฝน แล้วอีกคนหายไปไหนครับ
คงตื่นสายจนมาไม่ทันละมั้งคะ แหม คนสมัยนี้ไม่รู้จักรักษาเวลาเลยนะคะ
เชิญครับ
ขอโทษนะคะที่มาช้า พอดีฉันเพิ่งไปรับแม่ออกจากโรงพยาบาล ก็เลยทำให้มาสายนะคะ
คงอยากจะเรียกคะแนนสงสารละสิท่า มองจากดาวอังคารยังรู้เลย
ทำไมคุณถึงพาคุณแม่มาด้วยล่ะครับ
แม่ฉันเกิดอุบัติเหตุค่ะ ขาเดินไม่ได้ ที่บ้านก็ไม่มีใครดูแล ฉันก็เลยต้องพามาด้วยค่ะ
แม่ต้องขอโทษด้วยนะคะ ที่ทำให้ลูกสาวต้องมาสาย
ไม่เป็นไรครับ ก่อนจะมีการสัมภาษณ์ ผมอยากจะทดสอบพวกคุณสักหน่อยครับ
ถุงดำ
ครับ ผมจะให้พวกคุณไปเก็บขวดให้เต็มถุงนี้ ใครเก็บเต็มถุงแล้วมาหาผมเป็นคนแรก ผมจะรับคนนั้นเป็นพนักงานครับ
เก็บขวดเหรอคะ ฉันว่ามัน
คุณจะทำหรือไม่ทำครับ ผมให้คุณเลือก
ทำค่ะ
แม่คะ รอหนูอยู่ที่ห้องนี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวหนูรีบมา
จ้าลูกสู้ๆนะลูก
ค่ะ
ลูกแม่นี่มันน่ารักจริงๆ
อี ของฉันนะ อุ๊ย โทษทีนะ มือลั่น มาแล้วค่ะ มาแล้ว ฉันเสียใจด้วยนะ ฉันถึงกอด
ไม่เป็นไรนะลูก แค่นี้หนูก็ทำเต็มที่และดีที่สุดแล้ว
จ้าแม่
สรุปหนูได้เป็นพนักงานของที่นี่แล้วใช่ไหมคะ
ยังครับ ผมมีอีกหนึ่งคำถามที่อยากรู้ พวกคุณช่วยตอบมาด้วยนะครับ
ได้ค่ะ ถามมาเลยค่ะ
พวกคุณรู้สึกยังไงบ้าง ที่ได้ลองไปเก็บขวดตามข้างถนน
ก็ดีนะคะ มันเหมือนเราได้ช่วยทำให้บ้านเมืองสะอาด แต่ก็อย่างว่า มันทำให้เราดูเหมือนคนเก็บขยะไปในตัวนะคะ
ส่วนฉันก็รู้สึกยินดีที่ได้เป็นส่วนหนึ่งในการรักษาความสะอาดของสังคมค่ะ
แล้วคุณไม่รู้สึกอายเหรอครับ
ไม่อายเลยค่ะ
แหม ตอบดีเข้าตัวเจ้าคะแนนสงสารอีกละสิท่า แค่เข็นแม่มาสัมภาษณ์งานด้วยก็ได้คะแนนสงสารไปแล้ว1 แต้ม นี่ยังจะตอบแบบนางงาม รักโลก รักธรรมชาติอีก
ฉันไม่ได้ต้องการความสงสารจากใครค่ะ ที่ฉันพาแม่มาด้วย ก็บอกแล้วไงคะว่าฉันจำเป็น ที่บ้านไม่มีใครดูแลแม่ฉัน หรือคุณจะมาดูแลแทนล่ะคะ
เอาล่ะครับ ผมจะประกาศคนที่ได้เป็นพนักงานบริษัทผม คนที่สัมภาษณ์งานผ่านในวันนี้ก็คือ คุณบีมครับ
ทำไมเป็นอย่างนี้ได้ ในเมื่อฉันมาถึงก่อน
คุณมาถึงก่อนโดยการรังแกคนอื่นนั่นเหรอครับ ผมเห็นทุกอย่างจากกล้องวงจรปิดหมดแล้วครับ คุณเห็นแก่ตัวยังไม่พอ แถมคุณยังชอบดูถูกอาชีพคนเก็บขวดอีก
อะไรคะ ฉันไม่เคย คนเก็บขวด แล้วทำไมท่านประธานถึงเป็นคนเก็บขวดคนนั้นได้ล่ะคะ
ที่ผมไปเก็บขวดก็แค่เป็นงานอดิเรกแต่ผมก็ไม่คิดเลยว่าจะได้เจอคนนิสัยแบบคุณ
คือว่าฉัน
ไม่ต้องแก้ตัวแล้วครับ ผมไม่อยากฟังคำแก้ตัวจากคุณ คุณป้าครับ ลูกสาวคุณป้าเป็นคนดี เหมาะกับบริษัทผม ยินดีด้วยนะครับคุณบีม
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะคะ นี่แหละลูกที่แม่เคยสอนทำดีย่อมได้ดีเสมอ ไม่ต้องคิดไปอายใคร ให้เชื่อมั่นในสิ่งที่เราทำก็พอ
ค่ะแม่
คุณฝน ผมจะรับคุณเข้าทำงานอีกคนก็ได้นะ
จริงเหรอคะ
แต่คุณต้องไปเป็นลูกน้องของคุณบีม คุณยอมรับได้ไหมครับ
เขาจะยอมให้ฉันเป็นลูกน้องเขาเหรอคะ
ได้สิ แต่เธอต้องเลิกนิสัยดูถูกคนอื่นนะ
โอเคได้ ฝนทำได้ค่ะท่านประธาน
ดีครับ งั้นพรุ่งนี้พวกคุณก็มาเริ่มงานกันได้เลย
ค่ะ ขอบคุณนะคะหัวหน้า
เรียกบีมก็พอ
โอเค ขอโทษกับเรื่องที่ผ่านมาด้วยนะ
ไม่เป็นไร
แค่เธอนะยิ้มแค่นั้นมันก็ทำให้คิดไปไกล ยิ้มแค่นั้นเธอก็ทำฉันใจละลาย ยิ้มแค่นี้ก็เก็บไปฝันตั้งมากตั้งหลายได้โปรดเธอยิ้มอีกทีได้ไหมถ้าหากว่าเธอนั้นมีใจ ยิ้มให้ฉันอีกทีถ้าไม่มีใคร ยิ้มให้ฉันอีกทีถ้าเธอมีใจ